กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมและวันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Car Parking กับผม CoNela กันนะครับ แล้ววันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมไปหาเกรียนคนเล่นในเกม Car Parking นะครับผมโดยเราจะใช้เอาเป็นรถสไลด์นะครับรถสไลด์ในการที่เราจะเอาไปเกรียนคนในเกม แล้วไอ้รถสไลด์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนว่าผมยังเห็นอยู่แต่มันหายไปไหนแล้วเดี๋ยวผมขอเลื่อนหาก่อน มันน่าจะอยู่แบบว่า tier ระดับแบบต่ำๆนะรถสไลด์นะครับ ไม่น่าจะอยู่ระดับ tier สูงครับ มันหายไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวถามจริง เราลอง อ๋อ มันน่าจะอยู่ระดับประมาณกลางๆนะครับสำหรับรถสไลด์ นี่ไง นี่ไง ประมาณนี้แหละ นี่เจอแล้ว และนี่ก็จะเป็นพระเอกของเรานะครับผมที่เราจะเอาไปเกรียนคนในวันนี้ครับ บอกได้คำเดียวครับว่าวันนี้เนี่ย หาแน่นอนเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมสามารถขึ้นรถคนอื่นได้นะครับ ไอ ดี ของผม ไอ ดี นี้เนี่ยสามารถขึ้นรถคนอื่นได้ทุกคนเลยนะครับ เพราะว่ามันปลดล็อกกุญแจผีให้ผมเรียบร้อยแล้ว เออ เป็นอะไรที่แบบงงมากเลย ทั้งที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย มันสามารถ ขึ้นรถคนอื่นได้ทุกคันเลยครับ ในการที่เราจะเอารถสไลด์ไปเกรียนคนอื่นเนี่ย รถสไลด์เราเนี่ยมันก็ต้องแรงเป็นพิเศษ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องอัพเครื่องยนต์ให้มันแรงที่สุดก่อนนะครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกท่อครับ chip tuning ครับ เบรกครับ แล้วก็ fast gearbox นะครับผมเนี่ยอินเตอร์คูลเลอร์ก็ใส่ไปด้วยนะครับ โอเคครับผม และตอนนี้เราก็ได้อัพรถ ของเราเนี่ย เรียกได้ว่าแรงมากๆแล้วสำหรับรถสไลด์ซิ่งของเราที่จะเอาไปเกรียนคนในวันนี้ ผมปรับ Final Drive ในเกียร์ Ratio สัก สามจุดหก ประมาณนี้พอแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน เอ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นเลยรถสไลด์เรามันต้องซิ่งกว่านี้ แบบนี้มันไม่ซิ่ง มันไม่โดดเด่น มันไม่แปลกตาครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมจะอ่าใส่ล้อ ล้อบาง ล้อบางไม่ค่อยสวยครับสำหรับรถสไลด์มันเป็นรถแบบแนวบรรทุกอะนะ มันก็ต้องล้อมันก็ต้องหนาๆ เอาเป็นล้อสีดำนะครับ หัวสีหัวสีแดงไหมหัวสีแดงนี่แหละผมว่า เฟี้ยวสุดละนี่ รถสไลด์หัวแดงล้อดำนะครับผมแต่ ผมคิดว่านะครับ ถ้าถ้าสไลด์มันสามารถเปลี่ยนสีได้มันจะเฟี้ยวมากกว่านี้เลยครับเออแต่นี่มันทำอะไรไม่ได้เลยครับ เปลี่ยนได้แค่ล้อแล้วก็สีหัวรถแค่นี้นะครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับรถสไลด์ของเราในวันนี้นะครับ คือพระเอกของงานนี้เลย เตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปเริ่มเกรียนคนในเกมนะครับ มาดูกันว่าหลังจากที่เราเข้าไปเกรียนแล้วเนี่ย มันจะมีคนที่โดนเกรียนเนี่ยกดออกจากเกมหรือเปล่า อ่า <laughs> ทุกคน ตอนนี้เนี่ยคนออนไลน์เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ทุกคนดูครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง คน อุ้ย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก คนแล้วนะครับ โอ้ เกือบไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนกันเลย ถือว่าคนเล่นเยอะมาก อ้าว ลดลงมาแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ไปครับทุกคนครับ เอ่อ ตอนนี้ผมได้สปอนเข้ามาที่ปั๊มน้ำมัน และผมเหมือนว่าผมจะเห็นคนในแมป อ่า นี่ไง นี่ไง แต่ผมจะท้าแข่งเขาครับผมเพื่อให้รถเรามันวาร์ปออกไปที่ที่สนามแข่งมันจะได้แบบเจอคนเยอะๆ จะมากด crashing อะไรล่ะ เราจะวาร์ปออกไปที่สนาม drag เอา สามกิโลก็ได้ เออ แค่นั้นแหละ ฮะ ไม่ได้จะมาแข่งสักหน่อย <laughs> มีการ burn ยางด้วยประเด็น มาครับผม ตอนนี้รถสไลด์ของเราก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ ด่านนี้เหมือนว่าจะเป็นด่านที่ผมเคยเข้ามา โอเค รถสไลด์ครับ เตรียมความพร้อมนะครับผม เฮ้ย ผม ผมลืมเปลี่ยนตัวละครเลย ผมอยากจะทำให้ตัวละครผมเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนแต่งให้เหมือนโจร แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่เรามาลองเกรียนด่านนี้กันก่อน ว่ามันจะเกรียนได้หรือเปล่าก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราเนี่ยทำการแบบเตรียมรถสไลด์ของเราจอดหาที่เหมาะๆนะครับผมหาที่เหมาะๆแล้วก็จากนั้นครับเอาสไลด์ลงไปแบบนี้ครับแล้วเราก็ทำการจอดแล้วก็ล็อกรถไว้ จากนั้นนะครับเราก็จะไปหาเหยื่อผู้โชคร้าย ผู้โชคร้ายจะเป็นใครนะครับ รถที่เขาขายอยู่นะครับ ผมจะไม่ไปไม่ไปเกรียนนะครับ ผมผมจะเอารถเฉพาะรถที่เขาจอดแบบทิ้งตามลานจอดรถแบบนี้ ผมว่ามันน่าจะแบบว่าไม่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 ไปล่วงล่วงเกินคนอื่นมากจนเกินไปนะ เพราะว่าเขาขายรถกันอยู่แต่อุ๊ยเดี๋ยวแต่เหมือนว่ารถคันนี้เนี่ยจะไม่มีเจ้าของทั้งสองคันเลยนะครับผมรถทั้งสองคันจะไม่มีเจ้าของ ผมขอย้ำท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าอันนี้คือผมทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับน้องๆก็อย่าเอาไปทำตามเนี่ยเดี๋ยวคนในเกมเขาจะหัวร้อนแล้วเขาจะด่าพ่อล้อแม่กันเอานะครับผมอันนี้ผมทำแบบฮาๆเฉยๆนะครับผมผมทำเป็นคอนเทนต์เฉยๆอย่าเอาไปทำตามนะขอบอกไว้ก่อน เหมือนว่ารถอ่าตู้เวลไฟคันนี้นะครับ จะเป็นของคนที่คนลุงคนนั้น คนลุงที่แบบถอดเสื้อโชว์กล้ามดากอยู่ตรงนั้น ดังนั้นเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเหมือนว่าเราจะเจอผู้โชคผู้โชคร้ายละ <laughs> โตโยต้า เอ อี แปดหก คันนี้นะครับ ไม่มีเจ้าของ เอ้ย มีสิเจ้าของเดินไปซุ่มนมตรงนั้น งั้นเราก็อาชีอีเรียบร้อย เรียบร้อย เอาไปเลย อุ้ย อะไรเนี่ย จะไปกดซื้ออะไร ไป เอาไป เอ๊ะ อุ้ย มันเดินหน้าขึ้นไม่ได้ครับ มันน่าจะต้องถอยหลังขึ้น <laughs> ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าของนี่เขารู้ตัวหรือยังนะครับ เอ้ย แต่เหมือนว่ารถจะบั๊กนะครับผม อ้าว รถมันเป็นอะไรเนี่ย เอา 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 เดี๋ยว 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 <laughs> รถ <laughs> ยัง ยังไม่ได้ทันจะทำอะไรเลย ดู ดูสภาพรถก่อน รถมันเลี้ยวไม่ไปครับ รถมันเลี้ยวไม่ไป แต่มัน มัน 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 มันค้าง เดี๋ยวมันเลี้ยว โอ้ย ได้ละ ได้ละ โอเค เจ้าของเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจนะ เห็นไหม เจ้าของเสื้อดำๆนะครับ อันนั้นคือเจ้าของรถ <laughs> เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เราก็ได้ผู้โชคร้ายมาหนึ่งคนแล้วครับ จากนั้นครับ เอาสไลด์ขึ้น เออ ไปครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาไปทิ้งที่ไหนกันดี เอ้ย เดี๋ยวเราไม่เอาไปทิ้งไกลดีกว่า เอาไปทิ้งในป่าใกล้ๆแถวนี้ เฮ้ย จริงๆเนี่ย ผมว่าผมควรจะทำให้รถสไลด์ผมเนี่ยมันสูงมากกว่านี้ครับ มันจะได้แบบวิ่งได้คล่องๆหน่อยอะไรแบบนี้ ไอ้ตรงนี้มันตกแมปหรือเปล่า ตรงนี้มันตกแมปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวขอเช็คก่อน ขอเช็คก่อน เฮ้ย ไม่ตก ไม่ตก เอา เอามาจอดทิ้งไว้ตรงนี้นะครับผม จากนั้นฮะ เราก็ทิ้งลงไปเลย <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วฮะ จังหวะนี้ลงไปด้านล่างแล้ว ดูเจ้าของเขาจะว่ายังไง นี่ไงเขา เจ้าของเขาพิมพ์อยู่เห็นไหม เต้าหู้หาแลกรถกระป๋อง อันนี้คือเจ้าของรถคันเมื่อกี้นะครับ รถ <laughs> รถเจ้าของรถเต้าหู้ เอ้า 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 อุ้ย ตกใจหมดนึกว่ารถผมมันจะสไลด์ลงไปด้านล่าง โอเคครับ เดี๋ยวเรารอดูผลงานสักหน่อยไหม เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ด้านบนกันดีกว่า โอเค ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าของเขาจะรู้ตัวแล้วหรือยังนะครับผม เนี่ย เนี่ย คือแบบผมต้องเอารถผมไปยกให้มันสูงกว่าเนี้ย มันขึ้นไม่ได้ครับ ดังนั้นผมใช้วิธีวาร์ปขึ้นมาเอา อ่า อ่า เดี๋ยวเราแบบว่ามาเช็คก่อนว่าตรงนี้เนี่ยมีใครที่จอดรถทิ้งบ้าง เฮ้ย ทุกคน ทุกคน เหมือนว่าผมจะเจอรถหัวลากว่ะ รถหัวลากที่มันขึ้นได้ไหม ผมลืมไปแล้ว อ๋อ เดี๋ยวเราเอาสไลด์เราไปจอด เอาสไลด์ไปจอดขวางทางเลยครับ นี่ฮะ เอาจอดไว้ตรงนี้ครับ โอเค แล้วเราจากนั้นฮะ เราก็ขึ้นไปเอาหัวลาก เจ้าของยัง อุ้ย เจ้าของขึ้นมาแล้ว เอาถูเอ้ย เอาขึ้นมาขึ้นมา เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ขึ้นมาเลย โอเค สวย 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 สวยครับ สวยครับ ขึ้นมาอีกฮะ ขึ้นมาอีก แล้วใครมันบีบแต่อะไรนักหนาวะเนี่ย เอาขึ้นได้แล้วนะ ตอนนี้เอารถมาแล้ว แต่เหมือนว่ารถมันจะบั๊กนะครับผม เอาอันนี้ขึ้นก่อน เอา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 เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้ วับวับวับเออ ไม่ได้ หัวลากมันใหญ่เกินไป หัวลากมันใหญ่เกินไปครับ ไม่สามารถเอาไปได้ครับ ดังนั้นเราปลดปลดลงปลดลง โอเคปลดลง แม่ หัวลากพี่แกนี่ใหญ่เกินไป <laughs> เดี๋ยวเราไปหารถคันเล็กดีกว่านะครับผม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนว่าผมจะเจอรถสไลด์แบบมีคนเอารถมาเกียนเหมือนกับเราเลย ทุกคนเห็นไหมครับ ที่เนี่ยหัวสี หัวสีน้ำเงิน เฮ้ยเราเราเฮ้ยไอ้ไอ้รถเต้าหู้คันนี้เขาเอาไปเอามาแล้วนะครับผมเห็นไหมจอดอยู่ข้างๆกระบะ <laughs> เออเจ้าของนี่เขารู้ตัวแต่เขาไม่โกรธนะเขาเพราะว่ามันเราสามารถไปตามเอามาได้อะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระบะคันนี้มีเจ้าของไหมอืมเออเกือบไปแล้วไม่ล่ะตอนแรกก็กะว่าแบบเฮ้ยรถสไลด์รถสไลด์สนใจแบบมาขึ้นรถสไลด์อีกคันหรือเปล่าคันสีน้ำเงินนี่นี่นี่มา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 ขึ้นมาขึ้น ตอนนี้ผมยังไม่เจอแบบรถที่ไม่มีเจ้าของเลยนะครับ คือแบบเจอแต่รถที่มีเจ้าของ ขยันบีบแตรนักใช่ไหม คือแบบเนี้ยมันเอามันมันมันไม่สามารถเอาเอาขึ้นได้นะครับ เราต้องใช้วิธีการขับขึ้นอย่างเดียว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหมือนว่าผมจะเจอละนี่นี่คันนี้คันนี้อ่ามีเจ้าของเอ้ยกระบะกระบะกระบะไม่มีเจ้าของเจ้าของไปละเจ้าของไปละเดี๋ยวเราถอยถอยถอยโอเคเอาสไลด์ลงสไลด์ลงหรือยังสไลด์ยังไม่ลงอีกอ่าเรียบร้อยโอเคล็อกรถไว้ครับจากนั้นเราก็ไปขึ้นเอ้ยเขามีเจ้าของอยู่นี่หว่าผมไม่เห็นชื่อไงผมไม่เห็นชื่อโอ้ขออภัยท่านผู้ชมจริงๆครับแม่ผมก็นึกว่าจะเจอผู้โชคดีซะละตอนนี้ผมยังไม่เจอรถที่แบบคนจอดทิ้งเลยนะครับผมผมคิดว่าเราควรจะเปลี่ยนด่านกันดีกว่าตัดมันอยู่กันในด่านไฮเวย์กันแล้วนะครับผมและอือหือรอบนี้เราไม่ได้ warp ไม่ได้ spawn ออกมาไกลสถานที่ขายรถมากสักเท่าไหร่นะครับผมแต่เหมือนว่า map นี้เนี่ยคนจะไม่ค่อยเยอะกันนะครับแต่ผมขอเช็คก่อนว่ามีคนเท่าไหร่สิบห้าคนครับ map นี้มีคนเล่นอยู่สิบห้าคนนะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเรารีบขับรถไปที่ที่เขาจอดขายรถกันดีกว่านะครับผมเพื่อที่เราจะได้ไปเกลียนคนวันนี้เนี่ยตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยครับผมเพิ่งจะเกลียนได้แค่คนเดียวเองนะครับผมเป็น Toyota เอ อี แปดหก แต่เจ้าของเขาเหมือนว่าเขาจะไม่รู้ตัวนะครับผมตอนที่ผมเอารถขึ้นสไลด์รถผมมาเฮ้ยเบรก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 เดี๋ยวชนเดี๋ยวชนหลบหน่อยรถสไลด์ในเกมนี้มันสามารถชนรถคนในเกมได้นะครับผมมันไม่เหมือนรถเล็กรถเล็กเวลาที่เราขี่เร็วๆมันจะทะลุแต่ถ้าเป็นรถสไลด์กับรถหัวลากมันจะไม่ทะลุครับมันจะชนได้โอเคเหมือนว่าเราจะเจอเป็นแมปใหม่แล้วนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราถอยเข้าไปตรงนี้เลยเตรียมไว้เตรียมไว้เอ็ดเอ็ด อาร์ สามสี่ Skyline หนังในหนัง Fast ว่ะมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืมเอาสไลด์ลงเจิดโอเคเรียบร้อยครับผมเตรียมรถเตรียมรถเราต้องค่อยๆย่องไปนะครับผมเราจะไปแบบเสียงดังไม่ได้นี่นี่นี่คันนี้เลยเจ้าของไม่มีเฮ้ยเจ้าของเขามาแล้วเจ้าของเขามาแล้ว <laughs> ขึ้นขึ้นต่อหน้าเลยครับขโมยต่อหน้า เฮ้ยคนนี้หลบไปดิ โอ้ยเกะกะเกะกะโอ้เห็นไหมเนี่ยเจ้าของเขารู้ตัวแล้วเนี่ย โอ้แล้วรถติดด้วยประเด็น อ่ะเปลี่ยนคันเปลี่ยนคันไม่เอาละไม่เอาละเจ้าของเขารู้แล้วไม่เอา <laughs> เจ้าของเขารู้ก่อนไอ้รถคันสีดำเมื่อกี้มันมาจอดขวางทางผมไม่งั้นเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมเอารถออกให้เขาก่อน โอเค ได้ละ โอเคเอาจอดไว้ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป้าหมายกันดีกว่า <laughs> เราจะเปลี่ยนเป้าหมายกัน เจ้าของเขารู้ตัวแล้วครับเอ้ยเอ้ยเหมือนจะได้แล้วเหมือนจะได้แล้วคันนี้คันนี้คันนี้ เรียบร้อยเรียบร้อย ไปไป ไป ดูดูดูอุ้ยแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ย ปาบเรียบร้อยเจ้าของรู้ตัวยังผู้หญิงอุ้ยอุ้ยเจ้าของเข้ามาแล้ว <laughs> มันมีคนมันมีคนมาขโมยรถสไลด์ผม มันมีคนมามาขโมยรถสไลด์ผมอะ <laughs> เจ้าของรถคันเล็กบอกเอ้ยหยุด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 ทั้งที่แบบไอ้คนขับรถสไลด์มันไม่ใช่ผมเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาคืนเขาดีกว่าเดี๋ยวเราเอาคืนเขาดีกว่าโอเค
ปล่อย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 
โอเคไปละไปละ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอเคไปละ โอเค <laughs> เจ้าของรถเขามาทวงครับปล่อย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 เขาบอกว่าแบบนี้ ไปละไปละผมไม่คุยกับเขาละเดี๋ยวเขาจะจำผมได้ครับเดี๋ยวเราไปอุ้ยตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าเป้าหมายเราเนี่ยจะเพิ่มมาหลายคันเลยนะครับผมทุกคนครับ นี่ครับกระบะซิ่งคันนั้นนะฮะไม่มีเจ้าของ <laughs> กระบะซิ่งคันนั้นไม่มีเจ้าของครับผมอ่างานนี้งานนี้เราไม่ควรพลาดนะกระบะซิ่งเนี่ยวัยรุ่นชอบครับ กระบะซิ่งวัยรุ่นชอบ คนนี้เขารีบขึ้นรถเลยครับเขารู้ตัวว่าเขาจะโดนขโมย อูเถื่อนหนออูเถื่อนหนอมาดี มาดี <laughs> โอ้เล่นเองหาเอง <laughs> อุ้ย เอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ไปครับผมทีเนี้ย ไปครับเอาสไลด์ขึ้นฮะ เราได้ผู้โชคดีแล้ว <laughs> ผู้โชคดีหรือผู้โชคร้ายกันแน่นะครับไปครับผม เราไปที่จุดหมายที่เดิมของเราเลย มอนมอนมอน โอเคและนี่ก็คือเอ๊ะเหมือนว่าเจ้าของรถเขาจะกดตามมา <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราปล่อยลงตรงนี้เลยนะครับโอเคไป <laughs> เดี๋ยวเราถอยไปดูเป้าหมายหน่อยดูนะไปแล้วครับเจ้าของรถเขาตามมา เจ้าของรถโอเคเดี๋ยวเขาจะวาร์ปกลับนะทุกคนไปละวาร์ปกลับละเราก็วาร์ปกลับบ้างนะครับผม ไปนู่นแล้วฮะเดี๋ยวเราเอาสไลด์ขึ้นก่อน อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับผม <laughs> ยังไม่เข็ดอีกแล้วน้องยังไม่เข็ดอีกหรอ ถ้าไม่เข็ดเนี่ยจอดรถทิ้งไว้ให้พี่ได้นะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราเตรียมรถของเราไว้อีกเหมือนเดิมนะครับผม ผมจะเอาจอดแอบๆไว้ แถวๆนี้ โอเคครับผม จากนั้นนะฮะเราก็จะทำการเอาสไลด์ลงแล้วก็ล็อกรถไว้อีกเช่นเคยบางคนมันก็มีกุญแจผีเหมือนผมครับ มันมาขโมยรถสไลด์ผมไปขับเฉยตอนแรก ที่เราเข้ามา ดูซิดูซิดูซิเฮ้ย โอ้โหเจ้าของไม่อยู่หลายคันเลยนี่คันสีม่วง คันคันสีม่วงครับคันสีม่วง เฮ้ <laughs> ยมันออกไม่ได้อ่ะ มันออกไม่ได้ครับเจ้าของรถเข้ามาแล้วหรือเปล่า ติดอะไรก่อนเออเจ้าของรถเข้ามาแล้วเราไปดีกว่านี่แหละเสื้อสีแดงน่าจะเป็นเจ้าของรถหรือเปล่าผมคิดว่านะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ เราจะไม่ขโมยแบบต่อหน้าต่อตาเจ้าของเขานะครับเราจะไปแอบขโมย <laughs> เฮ้ อา สาม สี่ อันนี้เจ้าของรถหรือเปล่าวะเนี่ย แลมโบไปแลมโบอุ้ยลายกระทิงเรดบูด้วยนะครับผม อะไรเนี่ยกดอ้วกใส่กันทำไมกดอ้วกใส่กันทำไมมานี่ <laughs> มานี่ <laughs> เอาไปละ โอเค เจ้าของรถเขาไม่ตามมาครับเจ้าของรถเขามัวแต่กดอ้วกใส่กันอยู่ ดังนั้นเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถสไลด์ผมหายรถสไลด์หาย <laughs> มีคนเอารถสไลด์ผมไป โอโอเคโอเค งั้นเราถอยออกไปข้างนอกเลย ถอยถอยถอยโอเค โอเคครับผมแต่เรายังไม่ได้เอาสไลด์เราเราลงเลยตอนเนี้ยมันมีคนมา <laughs> มันมีคนมาขโมย โอเคเดี๋ยวเราไปทำการ เอาสไลด์เจ้าของเขาจะตามมาหรือเปล่า โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปั๊บโอเคเรียบร้อยครับ เจ้าของเขายังไม่รู้ตัวนะครับเจ้าของเขามัวแต่กดอีโมจิอ้วกอยู่นะครับผมดังนั้นเนี่ยครับเราจะ <laughs> คนนี้เขามาบีบแตรใส่รถเราทำไมครับ อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ๋อ เฮ้ยอย่ามาขึ้นสิ มันไม่ใช่ภารกิจของนายนะเข้าใจเปล่าอันนี้มันคือภารกิจของเรา <laughs> มันมีคนจะเอารถขึ้นเว้ยทุกคนเนี่ยแต่ผมจะขโมยรถอ่ะมันไม่ใช่คอนเทนต์ผมนะแบบเนี้ยอ้าวอ้าว หลบหน่อยหลบหน่อยเจ้าของเขาตามมาแล้ว ไปแล้วเจ้าของเขาตามมาแล้ว ไอ้คันนี้มันอยากขึ้นใช่ไหมโอเคได้เลย ไปได้เป้าหมายใหม่แล้วครับผม ไปครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยมั่วกันที่หายเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทิ้งนะผมไม่รู้ว่าใช่เจ้าของเขาหรือเปล่านะครับผมไอ้ผู้หญิงเนี่ย เหมือนจะไม่ใช่เจ้าของเขาหรือเปล่าไอ้ผู้หญิงน่าจะเป็นไอ้คนที่ คนที่ขับอันนี้ปะคนที่ขับรถไอ้ที่เราไปขโมยแล้วเขา ไอ้นั่นน่ะรถคันเล็กๆอ่ะ ผมไม่ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นคนเดียวกันผมไม่ได้ดูชื่อ ไป <laughs> เดี๋ยวเราเอาไปที่เป้าหมายที่เดิมนะครับผม นี่ฮะ ไปครับจอดเบรกเบรกเบรก ไปครับผมไป <laughs> เฮ้ยเขาวาร์ปกลับว่ะโอ้วาร์ปกลับทำไม นึกว่าจะร่วมมือกันที่ไหนได้ครับ โอเคครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็มาทำเล่นๆขำๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเป็นการแบบมาหาอะไรทำในเกม Car Parking บ้างนะครับผมนอกจากการแต่งรถมาอย่างเดียวแล้วเออนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดไลค์ TikTok ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมลิงก์ที่ description เลยนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใครที่อยากดูต่อก็คอมเมนต์บอกผมเลยแล้วกันนะครับทุกคนแหมโอ้คนเยอะน่าเกลียนที่หายเลยตอนนี้คนเยอะมาก